มัวลังเลนะครับความลังเลเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะครับท่านหลายทุกท่านมาร่วมบุญกุศลกันนะครับว่าเจริญถาวรปัญโยยิ่งขึ้นไปนะครับเจริญพุทธศาสนาเราเชิญครับทั้งหลายจัดตู้เลยนะครับทุกทุกท่านนะครับว่าร้อยร้อยท่านไม่ว่านะครับก็แล้วแต่เราศรัทธานะครับศรัทธาใจเป็นที่ตั้งนะครับการสร้างบุญสร้างกุศลเราต้องตั้งจิตอธิษฐานผลบุญกุศลแผ่ไปให้ไปสารนะครับถึงบิดามารดาครูบาอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรที่เคยสนิทกันนะครับมาร่วมบุญกุศลวันนี้ก็แผ่ไปท่านทั้งหลายทุกท่าน เชิญนะครับท่านทั้งหลายทุกท่านครับที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารก็เชิญนะครับร้านอาหารเราเปิดบริการท่านผู้เจริญท่านศรัทธาทั้งหลายทุกท่าน แล้วแต่เราศรัทธาทั้งนั้นครับศรัทธาใจเป็นที่ตั้งศรัทธาที่หวังความสุขของเราท่านผู้เจริญทั้งหลายทุกท่านก็จะมัวลังเลนะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลกันท่านย่างเท้าเข้าในลานบุญลานกุศลอันนี้เป็นเนื้อนาบุญที่ดีนะครับท่านเอาข้าวปลูกมาดีๆมาปลูกมาเติมมาเสริมมาต่อนะครับท่านจะได้ของที่ดีกลับไปบ้านเราครับท่านทั้งหลายทุกท่านวันนี้ท่านเอาปัจจัยมาร่วมบุญร่วมกุศลกันท่านจะได้ ได้บุญกุศลติดตัวเราไปในอนาคตเบื้องหน้านะครับบุญกุศลอันนี้เป็นเงาตามตัวเราไป นะครับบุญกุศลนี้เหมือนเพียงเหมือนเงานะครับถ้าจะย่างเท้าทางไหนเงาบุญเงากุศลอันนี้ก็จะติดตัวท่านไปอยู่ตลอดเวลานะครับในอนาคตเบื้องหน้านะครับท่านทั้งหลายทุกท่านวันนี้เป็นโอกาสดีโอกาสเงินโอกาสทองและท่านผู้เจริญทั้งหลายที่มาร่วมบุญร่วมกุศลกันทางนี้ทุกท่านนะครับฝาก ปัจจัยไว้ในธนาคารนะครับพุทธศาสนาวันนี้ทุกท่านนะครับพุทธศาสนาของเราเออนะครับท่านผู้เจริญนะครับอนาคตเบื้องหน้าเราจะได้ไปเบิกนะครับที่เราฝากในธนาคารพุทธศาสนา อ่ะพบ อ่ะเชิญนะครับทั้งหลายทุกท่านนะครับทอดพระป่าสามัคคีกันเรามาร่วมกันทอดกฐินแล้วก็ต้องร่วมกันทอดผ้าป่าเป็นของคู่กันนะครับเป็นของคู่กันเหมือนเราเคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเราปลูกต้นไม้ร่วมต้นวันนี้นะครับมาสร้างกุศลร่วมกันนะครับทางนี้ทุกท่านท่านผู้เจริญนะครับเราพี่น้องกันนะครับมากน้อยร้อยช่างไม่ว่านะครับเพราะทำด้วยความพอดีความพอเพียงของเรานะครับที่พ่อหลวงได้ตรัสเอาไว้นะครับท่านเจริญทั้งหลายนะครับว่าเราพี่น้องกันนะครับเราพี่น้องกันทั้งนั้นที่มาร่วมบุญร่วมกุศลวันนี้สุขาสังฆสามัคคีนะครับความสามัคคีในหมู่ในคณะของเรา เป็นพลังพลังอันยั่งยืนนะครับท่านเจริญทั้งหลายทุกท่านท่านก็จะมีความสุขความเจริญกันเมื่อเรารักกันสามัคคีกันนะครับพี่น้องกันนะครับเรามาทำความดีเพื่อพ่อของเราวันนี้ทุกท่านท่านผู้เจริญทั้งหลายทุกท่านนะครับตำบลใกล้เคียงก็ดีจะเป็นศิษยานุศิษย์จากหลวงพ่อก็ดีนะครับที่เดินทางมาร่วมกันนะครับท่านผู้เจริญเจ้าศรัทธาทุกท่านนะครับว่ามากน้อยน้อยช่างไม่ว่าเราต้องตั้งจิตอธิษฐานกันนะครับขอพระ ไตรรัตน์ชัชวาลดลประทานประทานพรนะครับอิเทพาอารักษ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสิงสถิตอยู่ตาม โบสถ์เขาเนินสิงขอนนะครับหรือในอยู่ในทะเลอยู่ล่าพระนาจรนะครับจะมาอวยพรท่านทั้งหลายจงโชคดีกันนะครับโชคดีกันทั้งหลายท่านผู้เจริญทุกท่านว่าร่วมบุญร่วมใจกันพระป่าเดินด้านในครับพระป่าอันนี้ก็ได้ปักตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่เราศรัทธาเท่านั้นแล้วแต่ศรัทธาถ้าใส่ซองใส่กฐินนะครับก็มาใส่ตู้นะครับใส่ตู้บริจาคอันนี้ทุกท่านไม่ว่ามากน้อยร้อยท่านเราไม่ว่ากันท่านผู้เจริญเจ้าศรัทธานะครับเรายากดีมีจนมันไม่เหมือนกันนะครับนะครับเราเกิดมาทั้งที นิ้วมือยังยาวไม่เท่ากันนะครับทั้งที่รวยก็รวยเหลือล้นทั้งที่ก็จนจนแสนสาหัสก็มีท่านผู้เจริญทั้งหลายทุกท่านเราถึงว่าเราเกิดมานิ้วนิ้วมือมันยังยาวไม่เท่ากันเลยท่านผู้เจริญเจ้าศรัทธาทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมบุญร่วมกุศลกันวันนี้ทุกท่านนะแล้วแต่เราศรัทธาแล้วแต่ศรัทธานะครับเชิญครับคุณพี่คุณน้องทุกท่านนะครับศรัทธาใจคุณพี่ตั้งใจไปเลยนะครับเออใส่ซองก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ใส่ตู้บริจาคไป